ต้นฉบับคลิปจาก Devil Artemis ฮ่าฮ่าฮ่าเซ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 ปะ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 ตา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 ดดดดอาดดดดดดโด Dragon ball Z คุณพี่สุดเกรียนกับคุณน้องสุดเครียด ตอนพี่มึงเอายานกูไปทำอะไรมา
เฮ้ยเครียดกูนั่งรอในห้องมาสามชั่วโมงแล้วบอกให้เอายานขึ้นตั้งนานแล้วทำไมไม่เอายานขึ้นสักที
อุ้ยชิบหายแล้วท่านฟรีเซอร์มาเออคือแบบว่ายานของเราไฟไหม้อยู่นะครับ
เฮ้ยยานไฟไหม้นี่พวกมึงขับยานอีท่าไหนทำให้ยานไฟไหม้ได้เนี่ย
ท่านครับ
ฮะ
ตอนนี้อุปกรณ์ภายในยานเตรียมพร้อมหมดแล้วครับท่านเราจะเอายานขึ้นเมื่อไหร่
จะเอายานขึ้นบ้าอะไรมึงไม่เห็นแล้วไฟไหม้อยู่น่ะ
อ่ะยานไฟไหม้เหรอโอ้แย่แน่เลยแล้วเราจะทำไงดีครับท่าน
มึงยังจะถามอีกเหรอก็ไปหาน้ำมาดับไฟสิโอ้ยกูปวดหัวลูกน้องกูแต่ละตัวทำไมวะทำไมเรื่องแค่นี้มึงก็คิดกันไม่ได้หรือยังไง
แต่เราไม่มีน้ำนะครับท่าน
มึงก็ใช้ถังดับเพลิงเซ่ในยานมันก็มี
อุ้ยคือว่าท่านถังดับเพลิงยานเราน่ะนะ
นี่มึงจะบอกว่ายานของท่านฟรีเซอร์จักรพรรดิแห่งอวกาศไม่มีถังดับเพลิงเหรออย่ามาตอแหลนะเว้ยกูเป็นคนซื้อเข้ามาเอง
มีครับแต่มีคนให้เอาออกไปแล้ว
ใครสั่งให้มึงเอาถังดับเพลิงออก
พี่ชายของท่านครับ
คูลเลอร์นะเดี๋ยวมันมาได้ยังไง
ก็พี่ชายท่านบอกว่าท่านยกยานนี้ให้เขาแล้วนี่ครับ
แล้วมึงก็เชื่อมันเนี่ยนะ
เอาก็นั่นพี่ชายท่านนี่ผมไม่แค่ขี้ข้าผมจะเถียงอะไรได้แล้ว
เฮ้ยแม่งย้อนเถียงไม่ออกเลยซาบอนไปซ่อมยานแล้ว
ได้เลยครับท่านอะโธ่
นี่
โหไงไอ้น้องชายหน้าเครียดทำไมทำหน้าบูดแบบนั้นล่ะ
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ
ก็ถังดับเพลิงมันหนักนี่หว่าพอเอายานไปขับแม่งซิ่งไม่มันเลยก็เลยโยนทิ้งหมดแล้วอะ
อ๋อเหรอซิ่งไม่มันเหรอแล้วพอไฟไหม้ขึ้นมาใครละเดือดร้อนกูไงเดือดร้อน
ฮะอ้าวไฟไหม้เหรออุ้ยแย่จังสงสัยแต่งเครื่องผิดไปหน่อย
ฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแต่งเครื่องเหรอโยนถังดับเพลิงกูทิ้งไม่พอมึงยังเอายานกูไปแต่งเครื่องมาอีกเหรอ อะไรวะเฮ้ยซาบอนไปไรเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
เออดีซ่อมยานต่อไป
เอากระยานแกบิดจมปอกแล้วยังลงได้แค่ร้อยยี่สิบเองพี่รู้สึกมันช้าๆพี่ก็เลยไปโมใหม่มาให้ตอนนี้บิดจมปอกทีร้อยแปดสิบเลยนะเว้ย
<laughs> มันทำยานกูไม่ด้วยเหตุผลโคตรเหี้ยเลยเอาเป็นว่ากูไม่รู้แล้วกูไม่สนนะพี่แต่ที่แน่ๆพี่ต้องชดใช้ผมเรื่องยาน
เอาหน้าเดี๋ยวซ่อมคืนให้
ซ่อมให้หน้าอย่างพี่ซ่อมยานเป็นด้วยเหรอ
เฮ้ยพูดแบบนี้ก็ดูถูกกันเกินไปฟรีเซอร์ถึงจะเห็นพี่เป็นแบบนี้แต่พี่ไปเรียนเทคนิคการซ่อมรถมาจากหนังเรื่อง Fast and Furious เลยนะ
โอ้โหชัดเลยกูไม่แปลกใจแล้วทำไมยานกูระเบิดนี่มึงไปเรียนซ่อมรถจากไอ้หนังแอคชั่นนั่นเนี่ยนะ
หนังแข่งรถต่างหากเว้ยไอ้น้องโง่นี่มึงไปฟังมาจากไหนว่า Fast and Furious เป็นหนังแอคชั่นเนี่ยมันเป็นหนังแข่งรถต่างหากเล่าฟรีเซอร์แกก็โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วนะเลิกเชื่อทุกอย่างจากอินเทอร์เน็ตได้ละเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะซ่อมยานคืนให้เองไม่ต้องห่วง
กูเชื่อใจมึงได้ปะเนี่ยพี่
ได้แต่ว่าเดี๋ยวพี่โมยานเล็กเองให้ด้วยเลยเอา
ไอยานลำนี้ยังต้องแต่งอะไรอีกอะ
เฮ้ยมันแต่งได้เชื่อพี่
เฮ้ยอ่ะก็ได้วะแต่สัญญามาก่อนนะว่าจะไม่ทำพัง
<laughs> สาบานด้วยเกียรติของพี่ชายคนนี้เลย
แม่งไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลยแต่อ่ะก็ได้
<laughs> มึงเสร็จกูหรอฟรีเซอร์ไอ้น้องโง่ไม่ซิ่งก็สิ
ไม่นะยานกู